เอาผาดน้อยของจีน boma EV หมุนล้อทำตลาดในประเทศไทยแล้ว เริ่มที่งาน motor show 2024 นี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น โดยเป็นค่ายน้องใหม่ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือไหถั่ว New Energy Vehicle ที่จับมือกับพันธมิตรอย่าง Fosun Trading โดยการมาครั้งนี้นะครับจะเป็น Mini EV จากค่าย China V Auto Automobile นั่นก็คือรุ่น VIAUTO BOMA การมาครั้งนี้จะเพิ่มความเข้มข้นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามินิ EV ขึ้นไปอีก และมีสิทธิ์ว่าตลาดรถยนต์มินิ EV ในประเทศไทยจะมีความคึกคักยิ่งกว่าเดิม สำหรับ VIAUTO BOMA นะครับ ก็มากับความคุ้มค่าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กกระทัดรัด และอยู่ในตำแหน่งของ Economical Option ตอบโจทย์การใช้งานในด้านการประหยัดพลังงาน และสมรรถนะการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพ สำหรับดีไซน์ภายนอกของ VIAUTO BOMA นะครับ จะมีจุดเด่นเรื่องของดีไซน์ที่เป็นโมเดิร์นสำหรับรถยนต์มินิ EV โดยมีการออกแบบรูปทรงเหลี่ยมแบบกล่อง ซึ่งจะเป็นตัวถัง 5 ประตู 4 ที่นั่ง มีความคล่องตัวไม่ว่าจะเป็นการขับถอยเข้าช่องจอดรถ หรือขับไปในห้างสรรพสินค้า ก็พร้อมจอดในช่องเล็กๆ ได้อย่างสบาย หากมองภายนอกคร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารถยนต์รุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Toyota Alphard ซึ่งดีไซน์เผินๆนะครับ มีลักษณะคล้ายกันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้ากระจังหน้ากันชนหน้า แต่ว่าในส่วนของประตูนะครับยังเป็นประตูแบบเปิดปิดธรรมดานะครับ ไม่ใช่แบบบานสไลด์ ติดตั้งล้ออลลอยขนาด 15 นิ้ว เสริมความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์หลังคาและครีบฉลาม และไฟท้าย LED แบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง โดยมิติตัวถังนะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ 3,517 มิลลิเมตร กว้าง 1,495 มิลลิเมตร สูง 1,660 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,459 มิลลิเมตร สำหรับดีไซน์ภายในนะครับก็จะเป็นรถยนต์ 4 ที่นั่ง แต่พยายามออกแบบห้องโดยสารให้กว้าง แม้เป็นรถยนต์แบบมินิ EV ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับจะสามารถจุสิ่งของโดยรวมได้ถึง 2,000 ลิตร พร้อมช่องเก็บสัมภาระถึง 16 จุด ในส่วนของคนขับนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย 2 ก้านมัลติฟังก์ชันท้ายตัด ติดตั้งจอควบคุมขนาด 7 นิ้ว และจอกลางขนาด 9 นิ้ว เสริมระบบความบันเทิงด้วยลำโพง 6 ตำแหน่ง รวมถึงปุ่มควบคุมเกียร์ไฟฟ้าแบบหมุน ซึ่งจะติดตั้งอยู่ที่คอนโซลกลาง ในด้านขุมพลังและสมรรถนะสำหรับ VIAUTO BOMA EV นะครับ จะติดตั้งมอเตอร์ขนาด 41 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้า แรงบิดสูงสุด 84 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกล 200 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ตัวแบตเตอรี่มีคุณสมบัติป้องกันน้ำ IPX7 รองรับการชาร์จไฟแบบ AC นะครับ จาก 0 ถึง 100% จะอยู่ที่ 10 ชั่วโมง การออกแบบโครงสร้างตัวถังของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ ใช้วัสดุเหล็กคุณภาพสูง ซึ่งมีอัตราส่วนผสมเหล็กแบบ High Strength Steel อยู่ที่ 65% ซึ่งจะมีความแข็งพิเศษและมีความเบาเป็นพิเศษทำให้มีการขับขี่ที่สนุกเร้าใจ รวมถึงเสา A และเสา B นะครับ มีการเสริมเหล็กถึง 4 ชั้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยทุกการขับขี่ ติดตั้งระบบเบรก ABS EBD และระบบเบรกอัตโนมัติ และรถยนต์ไฟฟ้า BOMA EV รุ่นนี้นะครับ ได้เคลมการใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงกิโลเมตรละ 25 สตางค์เท่านั้น สำหรับรุ่นนี้นะครับ ในประเทศไทยก็ได้แจ้งว่ามีการรับประกันรถยนต์ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 120,000 กิโลเมตร สำหรับ VIAUTO BOMA รุ่นวิ่งไกล 200 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาท โดยมี 5 เฉดสีให้เลือก ซึ่งทางไหถั่ว New Energy Vehicle จะมีการเปิดตัว VIAUTO BOMA รุ่นวิ่งไกล 300 กิโลเมตรมาเพิ่มเติม ภายในปี 2024 นี้ ส่วนรุ่น 200 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับ ก็จะมีการเปิดตัวในบูธของ VIAUTO BOMA ในงาน Bangkok International Motor Show 2024 หรือว่า Motor Show ครั้งที่ 45 นี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในบูธหมายเลข M6 ในผังนี้นะครับจะเขียนว่าบูธของ Honri นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับบูธของ Yamaha และ Motorrad สำหรับใครที่อยากไปชมตัวจริงนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่งาน Motor Show 2024 ที่จัดขึ้นในวันที่ 27 มีนาคมถึง 7 เมษายน 2024 สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้ามาในราคา 500,000 บาทจริงๆ ก็ถือว่าแพงไประดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตัว BOMA EV ในประเทศจีนนะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่เคยทำข้อมูลไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทเท่านั้น รวมถึงก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีประเด็นร้อนเกี่ยวกับตัวโบมาในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน แต่มีการนำเข้าโดยคนละเจ้า โดยมีการอ้างว่ารถยนต์โบมารุ่นนี้นะครับ ชาร์จไฟเพียงครั้งเดียวสามารถวิ่งได้ตลอดโดยไม่ต้องชาร์จไฟเพิ่มเติมอีก โดยประเด็นนี้นะครับ อาจารย์เจตอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่โดยไม่ต้องชาร์จนี้ โดยอาจารย์นะครับก็ได้ออกมาพูดถึง เหตุผลสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ หลายๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนทั่วโลกเนี่ย รวมถึงการใช้แบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับ ก็ยังต้องชาร์จไฟฟ้าอยู่เรื่อย ๆ เนื่องจากไฟฟ้าที่สะสมไว้ในแบตเตอรี่นะครับ จะลดลงไประหว่างการขับขี่ แต่บริษัทที่นำเข้า BOMA EV ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ไม่ใช่ไห่ถัว New Energy Vehicle ซึ่งเป็นบริษัท Innovative Technological จำกัด ได้ออกมาเผยว่ามีการพัฒนาและคิดค้นนวัตกรรมเกี่ยวกับพลังงานและเทคโนโลยี โดยใช้ชื่อว่า ICS ซึ่งระบบ ICS จะถูกติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องจอดชาร์จ โดยรถต้นแบบนะครับมีการพัฒนาสำเร็จแล้วแต่อยู่ระหว่างจดสิทธิบัตร ซึ่งตอนนี้ข่าวนี้ก็เงียบหายไปแล้วนะครับ แต่ว่าทาง VIAUTO BOMA ของไห่ทั่ว New Energy Vehicle นะครับ ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าในระบบ ICS ในการขับขี่รถไฟฟ้ารุ่นนี้แต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีการสูญเสียพลังงาน ไฟฟ้าที่สะสมไว้ในแบตเตอรี่ เช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ทั่วไป ก็หวังว่าหลายๆคนนะครับจะไม่สับสนกันนะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Neotech Thailand อย่าลืมวันนี้